สวัสดีครับผมนายเลนาโตมากแผนกซักฟอกครับ น้ำหนักมันเยอะครับแล้วก็มีโรคประจำตัวแล้วก็เวลาขยับตัวอะไรเงี้ยมันมันมันเหนื่อยง่ายก็เลยตัดสินใจลดน้ำหนักครับ ออกกำลังกายไม่ค่อยได้ออกครับเน้นเป็นควบคุมอาหารเน้นพวกลดแป้งลดน้ำตาล ลดข้าวลงอะไรที่มันๆก็ก็หลีกแล้วก็เปลี่ยนจากกาแฟใส่ครีมเป็นกาแฟดำมันก็ทำให้ร่างกายเผาผลาญอะไรมันดีขึ้นเยอะเลยครับ ช่วงแรกก็ลำบากครับเพราะว่าเราเคยเป็นประจำแบบนั้นแล้วเราต้องมาลด มันก็เหนื่อยหน่อยครับ แรกๆก็โหยากมากหลังๆก็จะชินแล้วครับถ้าเกิดเราทำบ่อยๆมันก็ชินไปเอง ถ้าใครเบื่อแบบไม่ชอบออกกำลังกายนะครับก็หันมาควบคุมอาหารลดน้ำตาลลดแป้งกาแฟก็เปลี่ยนเป็นกาแฟดำครับไม่ต้องกินครีมไม่ต้องกินนมมันก็ช่วยได้เยอะเลย